โอ้ หลังจากฟ้าฮั่วมื้อวานนี่พี่น้อง น้ำเต็มนาเลยมื้อนี้ เฮ็ดได้ปีเนี่ย ยังขี้คร้านดำนา ดำนาก็บ่เป็นอยู่เนี่ย น้ำก็หลาย หว่านข้าวก็บ่ได้ โอ้ย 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 ทำไงหนอ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย น้ำหลายคักหลายแน่ปีเนี่ย เต็มนาเลย หว่านข้าวก็หว่านแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนี่ย สิบ่ได้หว่านรอบสองหรือ คือมันน้ำมันสิแห้งบ่เนี่ย โอ้ หลายคักหลายแน่ เต็มอึ้งตึงเลย มีแต่น้ำ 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 ซุ่มดันให้ดันไหมเนี่ย แค่พางพาง หลังจากฟ้าฮั่วมื้อวานนี่จ้า โอ้ย โอ้ย เฮ็ดบาปผู้ดำนาบ่เป็นแท้เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย โอ้ย รู้โตนเจ้าของเลยบาดเนี่ย ดำนาก็บ่เป็น นาก็น้ำท่วม หว่านไว้ก็เฮ็ดจั่งใดเนี่ย